สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
สวัสดีค่ะ
หนีห่าวมา
โอ้โฮสำเนียงจีนมาเลย
เออสำเนียงจริงมาเลยนะคะคุณผู้ชมสุขสันต์วันตรุษจีนนะคะเชื่อว่าเช้านี้หลายคนตื่นมาไหว้กันแต่เช้าเลยนะคะก็ไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลมาหาคุณผู้ชมทุกวันตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้น้ไป
อืม โอ พอเห็นโลโก้ฝั่งนู้นเท่ากับว่า เอ๊ะ วันนี้เราเข้าสู่ปีมะเส็งอย่างเป็นทางการ
ได้แล้วใช่ไหมเอ
เออ
ออันนี้ขดกันเป็นเลขแปดและเลขสอง
สวยงามเลย
ครับ
ได้อยู่นะคะคุณผู้ชม
อืม
<laughs> ค่ะ
อ่าเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นวันดีเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปตามอำเภอใจกับตามอำเภอจานกันค่ะเอ๊ไปไหนล่ะเนี่ยวันนี้ไหนขอดูวัตถุดิบหน่อย
อืม โอ้
โอ้ยขึ้นตาลเหรอ
โอ้โฮ
ใช่ป่ะ
เฮ้ย เอาแจวตาลออกมาใช่ไหม โอ๊ย แจวตาลสด
อุ้ยอุ้ย
โอ้โฮ
กินอย่างนี้เลยอะ
ของสดของแท้เลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ลูกอะไรพี่บอล
ไม่ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ลูกสมอ
ไม่เคยเห็น
เออเขาเรียกว่าลูกสมอค่ะแล้วเอามาทำเป็นแกงได้ด้วยเอามาผัดเผ็ดก็ได้นะคะ
เออ อืม
โอ้โอ้ยโอ้ยไม่เคยกินจริงๆนะ
เออเคยกินแต่สมอที่เขาทำเป็นผลไม้แปรรูปแล้วอะ
เอออันนี้มาเป็นสดๆเลยค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปทำของโบราณหากินยากเขาชื่อว่าขนมละมุดแต่
อืม
ฮะ
ไม่มีละมุดเป็นส่วนผสมนะมีแค่ถั่วกับเผือก
เหรอ?
เออไม่รู้หน้าตาจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยวันนี้ตามอำเภอจานหลังเคารพธงชาติหกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
อืม
อืมอะไรที่เราไม่เคยเห็นก็จะได้มาเห็นในรายการนี้แหละ
ครับ
อืม
อืม
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะ ขยับขึ้นเชียงใหม่กันสักหน่อยนึง ฉี่ก่อนฉก
หือ
อันนี้ไม่ใช่ชื่อจีนของใคร
โอ้
เออ
แต่ว่าเป็นพฤติกรรมของสองหนุ่มบิ๊กไบค์ค่ะ ที่เขาแวะฉี่หน้าร้านอาหารก่อน ก่อนที่จะจากลาไปแล้วไปฉกถุงผักเขาไปด้วยค่ะ
สนามเลยล่ะคุณผู้ชม
อืม
ชีวิตคุณว่ามันสั้นหรือมันยาว
โอ้โฮ
โอ้ยมันสั้นนะวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
อืม มันสั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเมื่อไหร่
เนาะ ถูกต้องถ้าเกิดว่าคนที่คิดแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันสั้นนะคะคุณผู้ชมมีคุณลุงคนนึงเขารู้สึกว่าชีวิตเขาสั้นมากจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาไปตรวจเจอมาว่ากำลังจะเป็นโรคร้ายเนี่ยและน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานค่ะหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่นานเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่อยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณลุงก็เลยจัดงานให้กับตัวเองไม่ใช่งานศพนะคะแต่เป็นงานทำบุญให้กับคนตายก็คือทำบุญให้ตัวเองแล้วตัวเองก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานด้วยค่ะ
อืม บางทีการทำพิธีแบบนี้เนี่ยบางคนก็เชื่อว่าเป็นการสืบชะตาต่ออายุนะ
เอออาจจะอยู่ได้อีก
อืม
อ่า
นานก็ได้เพราะกำลังใจมันดีแล้วอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ โรคเนี่ยจะรักษาแค่ทางร่างกายอย่างเดียวไม่ได้
อืม
ทางจิตใจก็สำคัญนะคะอ่ะก็ขอให้คุณลุงอายุยืนละกัน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ แต่ว่าขยับมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานิดนึงที่นี่เนี่ยเขามีของแปลกโผล่มาอีกแล้วค่ะ ช่อมะม่วงลักษณะคล้าย ๆ กับหน้ามังกรค่ะ
ฮะ ได้เหรอ
อื ทิ้ง
น่าเอ็นดูครับ
น่ารักนะน่าเอ็นดูจริงเวลามีแบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูสิงโตจิ๋วกันหน่อยปกติเชิดสิงโตต้องตัวใหญ่โตเลยใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้เป็นไซส์จิ๋วน่ารักเชียว
อืม เออ
ไป
เชิดสิงโตได้แล้ว
นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวมาจากต่างชาตินะอยากสัมผัสอะไรแบบนี้ก็พาไปสวนนงนุชได้หรือว่าทุกเทศกาลพาลูกๆหลานๆไปยังไงก็ถูกใจค่ะ
เออ ครับ
อืมโอ้น่ารักนะ แล้วเขาไม่เคยตกเทรนด์เลยนะ
เนาะ
ทุกเทศกาลน้องช้างทำได้หมดจริง
อืม
ๆ ค่ะ
ครับ
อ่ะขยับไปที่จังหวัดตรังนิดนึง งูกินได้ไหมคะ
ฮะ
ไม่ได้
เอ้ยกินได้
เออ งูเหรอ?
งูกินได้
ไม่ได
ดูเดี๋ยว
้
เออ
ดูให้ดีว่าน้องอะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหรือเปล่า
โอ้
โอ้นะถ้าสุ่มสี่สุ่มห้ากินนะโดนจับเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่างูที่ร้านนี้ที่ไข่มุกจะพาไป
อืม
กินได้ค่ะ นี่ไง งูใหญ่ก็
เขาสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นแบบนี้
ใช่แต่ถ้าใครที่ไปซื้อพิมพ์แล้วก็อยากจะลองทำเขาก็ไม่
ค่ะ
เออแล้วมันเป็นงานละเอียด
ห่วงนะทำได้
พี่ไข่มุก
ค่ะ
พี่กิ๊งอะรู้ดีพี่กิ๊งเคย
เหรอ
<laughs>
ทำสวยเหมือนกัน อยู่ชิ้นหนึ่งอะมีกี่สีดูสิ
เออ
แล้วแต่ละสีมันต้องหยอดทีละนิดทีละนิด
ใช่ไง ถึงได้บอกว่าเขาขยันหยอดมากเลยอ่ะคุณ
เออมันไม่ใช่แบบหยอดปึ้งเสร็จ หยอดปึ้งเสร็จเสียเมื่อไหร่
จริงๆเนี่ยดูดูอย่างครอบครัวงูเดี๋ยวก็จะมีสีเนี่ยแล้วตัวไอ้เชิดสิงโตเอานี้
เออ
เออ
ข้างหน้าตรงขาวก่อนลงสีขาว
โอ้
ค่อยลงสีม่วงลงสีชมพูลงสีเหลืองอีก
แล้วบางอันพอ พอ พอวุ้นจับตัวเซตตัวเรียบร้อย
ค่ะ
ค่ะ
เคาะออกมาต้องมานั่งทาทองคำเปลวต่อ
เออใช
เพื่อความเป็นม่งคล
งั้นขอสมัครเป็นแผนกกินแล้วกันน่าจะง่ายกว่า
ถูก ง่ายกว่านะ
ค่ะ
เออ โอ้โหแต่เห็นแบบนี้ก็รู้สึกแบบ
เออ
อืมชื่นใจแล้วอ่ะ
ชื่นใจนะ
เนาะ
เออ อยากชิมเลยใครชิมก็ชิมเผื่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ คุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูเหตุการณ์สุดสะเทือนใจกันหน่อย ถึงวันครบทำบุญร้อยวันให้กับหลาน ยายจะทำให้แต่ปรากฏไม่มีเงินเหลือสักบาทเดียว เพราะแม่แท้ๆหอบเงินหนีหายเข้ากลีบเมฆไปแล้วครับ
ขอให้แม่ มาเห็นใจเนาะ เอาเงินเฮ็ดบุญให้หลานเนาะ อืมหลานจะได้ไป
เงินเจ้าบ่มาข้อยก็ปวดซุมื้อ
Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
อย่าปล่อยให้แดดทำผิวคล้ำเสีย ลอง Nivea Extra Bright มีวิตามินซี สี่สิบ เท่า และ Peptide Complex ช่วยเสริมปราการผิวให้ดูแข็งแรง พร้อม เอส พี เอฟ สามสิบ ผิวดูใสไม่กลัวแดด Nivea Extra Bright Skin is for radiance Nivea is for skin.
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ลูกตัวร้อน
เมื่อลูกมีไข้ใช้คูลฟีเวอร์เจลเย็นชุ่มชื้นจะช่วยดูดซับและระบายความร้อนออกอย่างต่อเนื่อง แปด ชั่วโมง
รักและห่วงใยลูก
ใช้คูลฟีเวอร์คูลฟีเวอร์ให้คุณแม่เก่งเรื่องดูแลลูก
กลับมาแล้วกับงานหนังสือที่สนุกที่สุดเปิดศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนายอินสนามอ่านเล่นที่ปีนี้มาพร้อมคอนเซ็ปต์งานอ่านเล่นรอบกองไฟภายในงานขนกองทัพหนังสือมาแบบจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่นหนังสือใหม่และของพรีเมียมเตรียมตัวให้พร้อมตัวจริงเสียงจริงบุ๊กบุฟเฟ่หยิบหนังสือไม่อั้นเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีหนังสือไว้หลากหลายประเภทให้เลือกงานเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้นห้า
稲葉トンジンน้ำร้อยก้อน
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้ๆ
ผสานเกียวเล้งและคาตัง หวาน
หอม
เพิ่มหมูสองเท่าต้องรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
สามร้อยสามสิบสี่
ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน สามสิบ นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบ แล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้มีเงินให้หมุนครับ
ผู้นำต้องไม่หยุดค้นหาบทบาทใหม่ๆ ใหม่ Fortuner Leader S ยกระดับบทบาทผู้นำรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิต Toyota Fortuner Trust of the Leader
เป็นเจ้าของวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หกโมงสิบเอ็ดนาทีชวนดูเหตุการณ์ระทึกในพื้นที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมรถบรรทุกก๊าซจู่ๆระเบิดตุ้มขึ้นมาระเบิดตรงไหนไม่ระเบิดไปอยู่หน้าปั๊มน้ำมันฮะทีนี้พ่อแม่พี่น้องลูกเด็กเล็กแดงหอบกันหนีตายระทึกเลยครับ
เรียบร้อยรถแก๊สระเบิด ลม
แล้วอยู่หน้าปั๊มน้ำมัน
อ้าวทำไม
อันนี้ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นมือไม่ดีมาจุดไฟแล้วมันก็ลุกลามค่ะ
จีนแบบนี้ค่ะคนจีนเนี่ยเขาหยุดกันเป็นเดือนๆเลยนะที่พี่บอลเคยเล่าให้เราฟังนะคุณผู้ชมประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายค่ะที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะมีกลุ่มครอบครัวคนจีนไปกินอาหารพรีเมียมเลยแต่ปรากฏว่ากินเสร็จแล้วชิงชักดาบค่ะ
เอา
ลูกสักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าแม่เขาจะได้ดูอยู่หรือเปล่าสิพี่บอล
อืม
ดูเรื่องราวความเป็นเพื่อนแต่ว่าคนละอาชีพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเด็กผู้ชายตอนเล็กๆถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันมาก็ชอบเล่นอะไรวิ่งไล่กันยิงปืนโจรตำรวจจับผู้ร้ายใช่ไหมแต่พอโตขึ้นมาแยกย้ายกันไปมีอาชีพค่ะคนนึงไปเป็นทหารพรานอีกคนนึงไปเป็นตำรวจแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นชีวิตจริงอันนี้ไม่เล่นแล้วนะเอาปืนยิงกันตายค่ะ
อืม อ้าว
เป็นเพื่อนกันด้วยนะเนี่ย